ส่วนเรื่องของแชร์ Forex 3D นะครับเรายังคงตามกันอยู่นะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่สะเทือนคนวงการบันเทิงเยอะมากๆล่าสุดนะฮะมีภาพปรากฏออกมาของหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์นะครับนี่
ภาพนี้ฮะ
ร้องเพลงอยู่ข้างๆกับนายอภิรักษ์โกธิเป็นคนดีดกีตาร์สมัยแบบยังเป็นหนุ่มอยู่เลย
ครับ สมัยนู้นเลยฮะสมัยยังไม่ดังแล้วคนก็เชื่อมโยงว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับ FOREX3D ไหม
ใช่จนกลายเป็นที่จับจ้องว่าหนุ่มไบรท์จะถูกออกหมายเรียกเหมือนนักแสดงคนอื่นหรือไม่นะครับล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจครั้งแรกกับสำนักข่าววันนิวส์ครับเล่าเรื่องความใกล้ชิดกับนาย
ครับ
ไม่สบายใจเลยครับแบบว่า
อภิรักษ์ให้ฟัง ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้มีผลงานโด่งดัง
มันความเครียดมันไม่ได้ตกอยู่แค่ที่ผมคนรอบตัวแม่หรือว่าอะไรก็ตามคือทุกคน
แล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับ DSI แล้วก็ตำรวจด้วย ในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เครียดมากคือเรารู้สึกว่า
ลองไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
ณวันนั้นเราเครียดกับผลกระทบไม่สบายใจเลยครับแบบว่า มันความเครียดมันไม่ได้ตกอยู่แค่ที่ผมคนรอบตัวแม่หรือว่าอะไรก็ตามคือทุกคนเครียดมากคือเรารู้สึกว่าณวันนั้นเราเครียดกับผลกระทบที่มันเกิดขึ้นณวันนี้ พอมีข่าวอะไรอีกมันก็ หนักก็หนักมากๆจริงๆครับ มันเป็นการตัดสินใจของเราเองมันคือบทเรียนครั้งสำคัญมันเป็นความพลาดของเราครับผมไม่ได้ อยากจะไปกล่าวโทษเขาเลยนะวันนั้นแล้วมันไม่ได้มีใครชักชวนคือเราเห็นเขา ทำแล้วมันได้เราก็พุ่งเข้าไปเองจริงๆมัน ไม่ได้อยากกล่าวโทษใครแต่ณวันนี้ครับผมพูดเลยว่าถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่ทาง DSI หรืออะไรก็ตามอยากจะได้ข้อมูลอยากจะให้ผมเป็นพยานหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมพร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เลยครับวันนี้ก็คือติดต่อได้เลยครับ
นี่เป็นเสียงบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์การเปิดใจเต็มๆนะครับในรายการวันบันเทิงนะครับหลังจบข่าวเที่ยงช่องวันตอนเที่ยงครึ่งนะครับ
ใช่ครับ รอติดตามได้นะครับเปิดใจ ครั้งแรกกับที่นี่ฮะวันบันเทิงนะครับ
ใช่ครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้